ในไดอารี่ของรัชกาลที่ 6 นั้น มีอยู่บทหนึ่งที่ทรงตัดพ้อถึงเรื่องการเงินที่ฝืดเคือง และความไม่ลงรอยของพระองค์กับเสนาบดีกรมพระคลังสมบัติมีใจความว่า ตั้งแต่ผลัดแผ่นดินใหม่ กรมพระคลังสมบัติได้ตัดเงินปีพระเจ้าแผ่นดิน จากเดิมที่เคยได้ 9 ล้านบาท ลดลงเป็น 6 ล้านบาท โดยให้เหตุผลว่า พระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่เพิ่งเข้ารับตำแหน่ง ควรรับเงินเพียง 6 ล้านไปก่อน แล้วจะขึ้นให้ปีละ 500,000 จนถึง 9 ล้านในที่สุด แต่ความจริงนั้นก็หาได้เป็นเช่นนั้นไม่ ฉันได้เพียงเดือนละ 6 ล้านมาอย่างยาวนานเกือบไป 7 ปี ถึงได้ขึ้นมาเป็น 9 ล้าน ถ้ารู้ว่าคลังจะเล่นเกมเช่นนี้แล้วไซก็คงมิยอมตกลงตามคำขอของจุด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 ว่าให้แยกกิจการส่วนตัวและของแผ่นดินออกจากกัน เพราะพอยอมไปแล้ว กระทรวงพระคลังก็คอยปัดเอามาเป็นส่วนพระองค์เสียแทบทั้งสิ้น ไม่ทราบว่าทำไมจุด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 ท่านจึงชอบเอาเปรียบฉันนัก ที่ฉันถึงเวลาอัตคัดจะขอพึ่งพระคลังสมบัติสักหน่อย ท่านไม่ยอมอุปการะฉันเลย แถมลูกน้องท่านก็เห็นฉันเป็นตัวแมลงสุรุ่ยสุร่าย ใช้เงินอย่างตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ จะทำให้ชาติล่มจมบ้าง นี่นะคะคือเป็นสิ่งที่พระองค์บันทึกไว้ในไดอารี่ส่วนพระองค์ พอแอดมินได้อ่านก็เลยเกิดนึกสงสัยว่าเหตุใดเหล่าข้าราชการกระทรวงพระคลังสมบัติถึงให้ฉายาพระเจ้าแผ่นดินของพวกเราว่าแมลงสุรุ่ยสุร่ายและจะทำให้ชาติล่มจม และจุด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 ที่พระองค์ตัดพ้อนั้นในบันทึกนั้นคือใคร แล้วเรื่องที่พระองค์ใช้จ่ายสิ้นเปลืองชนิดที่ว่าเปไม่อั้นนั้นจริงหรือไม่ เทปนี้แอดมินมีคำตอบหมดเลยค่ะ ก่อนอื่นแอดมินอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจก่อนว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาเรื่อยมาจนถึงช่วงต้นรัตนโกสินทร์นั้น พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์กับรายได้ของแผ่นดินไม่ได้มีการแยกออกจากกันอย่างชัดเจน เริ่มจะมาแยกจากกันแบบซอฟต์ๆก็สมัยรัชกาลที่ 3 เพราะในสมัยนั้นพระองค์มีความสามารถมาก ทรงค้าขายกับต่างประเทศจนมีกำไรสะสม กำไรเหล่านี้แหละเราถือว่าเป็นพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ซึ่งพระองค์ก็เก็บไว้ข้างแท่นพระบรรทม ชาววังเรียกกันว่าเงินข้างที่ ซึ่งต่อมาเงินข้างที่ก็เพิ่มพูนเป็นจำนวนมาก จนเก็บไว้ข้างที่บรรทมไม่ไหว จึงต้องนำไปเก็บไว้ที่ห้องข้างๆที่พระบรรทม ชาววังเรียกกันว่าคลังข้างที่ พอมาในสมัยรัชกาลที่ 5 ทรงปฏิรูปและพัฒนาประเทศอย่างกว้างขวาง และหนึ่งในนั้นก็คือ ทรงให้แยกพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์กับทรัพย์สินของแผ่นดินออกจากกันโดยเด็ดขาด พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์นั้นให้อยู่ในความรับผิดชอบของกรมพระคลังข้างที่ ส่วนทรัพย์สินของแผ่นดินนั้นให้ไปอยู่ในความรับผิดชอบของกรมพระคลังสมบัติ แล้วกรมพระคลังข้างที่เนี่ยมีหน้าที่รับผิดชอบอะไรหรอคะ หน้าที่ก็คือมีหน้าที่จ่ายเงินปีพระบรมวงศานุวงศ์ ไม่ว่าจะเป็นจ่ายในการบำรุงรักษาพระราชวัง จ่ายในการส่งพระราชโอรสไปศึกษาต่อที่ยุโรป และจ่ายเงินปีบรรดาคุณจอม ขุนเจ้าจอมมารดา และท้าวนางทั้งหลายนะคะ ส่วนหน้าที่ของกรมพระคลังสมบัติก็คือ เก็บภาษีอากร พอเก็บได้แล้วก็โอนเงินส่วนหนึ่งไปที่กรมพระคลังข้างที่ ส่วนที่เหลือก็จ่ายแจกไปตามกรมต่างๆ เพื่อนำไปพัฒนาประเทศต่อไป กลับมาที่เรื่องของเรากันบ้าง ถ้าเราจะมาวิเคราะห์ว่ารัชกาลที่ 6 ทรงเปย์มากไปจริงหรือเปล่า แอดอยากจะให้ดูตารางรายรับรายจ่ายตั้งแต่ปี 2450 ถึง 2453 ซึ่งเป็น 3 ปีก่อนที่รัชกาลที่ 6 จะขึ้นครองราชย์ จากตารางที่เห็นเป็นช่วงในขณะที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าทรงครองราชย์อยู่ เราจะเห็นได้ว่าปี 2450 นั้น มีการใช้เงินเกินงบประมาณ คือเกินไป 240,000 กว่าบาท แต่นั้นก็ไม่ได้เยอะอะไร ส่วนระยะเวลา 3 ปีหลัง หลังจากปี 2451 จนถึงปี 2453 จะมีเงินเหลือจ่ายเข้าที่เงินคงคลังถึง 10,074,000 บาท ทำให้ปลายปีพ.ศ. 2453 มีเงินคงพระคลังเหลือเป็นจำนวนทั้งสิ้น 32,515,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนเงินที่สูงมากในสมัยนั้น แต่พอมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว งบประมาณในแต่ละปีก็ได้ขยายตัวขึ้นสูงพุ่งเพดานเลยค่ะ จากตารางที่ 8 เราจะเห็นได้เลยว่า ในสมัยรัชกาลที่ 6 ทรงครองราชย์ตั้งแต่ปี 2459 จนถึงปี 2468 นั้น อัตราการขยายเงินของรายรับมีเพียง 0.9% แต่อัตราการขยายตัวของรายจ่ายมีถึง 3.3% เลยค่ะ ซึ่งก็แตกต่างจากในสมัยรัชกาลก่อนเป็นอย่างมาก แอดมินคะ ทำไมอัตราการขยายตัวของรายจ่ายถึงได้พุ่งไปกว่าเท่าตัว นั่นก็เพราะว่าถ้าเราดูในตารางงบประมาณเนี่ย เราลงงบประมาณด้านการบริหารเป็นอันดับหนึ่ง คือร้อยละ 11.2 ส่วนงบประมาณอันดับ 2 คือด้านการป้องกันประเทศร้อยละ 23.1 ส่วนอันดับ 3 ก็คือด้านราชสำนักร้อยละ 12 ซึ่งถ้าเกิดเรารวมงบประมาณ 3 อันดับแรกเข้าด้วยกัน งบประมาณจะกินเงินไปกว่า 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วรายจ่ายด้านการบริหารมันคืออะไรเหรอคะแอดมิน ได้ค่ะ รายจ่ายด้านการบริหารเนี่ยถือว่ากินงบประมาณไป1ใน 3 ของประเทศ แอดขอเจาะลึกเรื่องรายจ่ายการบริหารสักหน่อย รายจ่ายการบริหารก็คือจ่ายเงินเดือนให้กับข้าราชการเนี่ยแหละค่ะ เพราะในสมัยรัชกาลที่ 6 นั้นจำนวนข้าราชการได้มีการขยายตัวขึ้นสูงมาก งบประมาณเงินเดือนพุ่งขึ้นทะลุเพดานยิ่งกว่ายอดวิวแม่ลีน่าดึงผมแพรรี่ คือพุ่งไปถึง 5,500,000 บาท มากกว่าในสมัยรัชกาลก่อนถึง 44% ซึ่งเรื่องนี้นะคะ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระจันทบุรีนฤนาถ เสนาบดีกรมพระคลังสมบัติในตอนนั้น ทรงมีความวิตกอย่างมาก ทรงนำไปอภิปรายในที่ประชุม เพื่อให้ลดจำนวนเงินเดือนข้าราชการลง หรือไม่ก็ลดตำแหน่งขุนนางลงบ้าง แต่ก็หามีผลไม่ นั่นก็เป็นเพราะว่าเป็นพระอุปนิสัยส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงโปรดปรานในกิจกรรมเสือป่า ทรงโปรดในการละครและดุสิตธานีเป็นอย่างมาก นอกจากนั้นยังทรงมีน้ำพระทัยอันกว้างขวาง คือพระองค์ชุบเลี้ยงข้าราชบริพารไว้ในพระราชสำนักเป็นจำนวนมากมาย จนถึงมีข้อความที่ว่า เมื่อตรวจดูพงศาวดารโดยถี่ถ้วนแล้ว ปรากฏว่าไม่มีราชการใดที่อุดมไปด้วยเสวกามาตย์ราชบริพารยิ่งไปกว่าราชการนี้ และจำนวนข้าราชการเหล่านี้ได้มีส่วนทำให้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสูญเสียพระราชทรัพย์เป็นจำนวนมากมาย พระองค์ได้ทรงพระราชทานทั้งพระราชทรัพย์ เงินทองและตำแหน่งต่างๆโดยไม่เลือกบุคคล และเมื่อข้าราชบริพารผู้ใดนะคะ เข้ามากราบบังคมทูลขอพระราชทรัพย์สิ่งใด พระองค์ก็ทรงพระราชทานให้เสมอ ไม่ทรงปฏิเสธ หรือถ้าทรงปฏิเสธก็จะไม่สบายพระหฤทัยมาก จนต้องพระราชทานผ่อนเป็นงวดงวดเลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่น บ้านบรรทมสินธุ์และบ้านนรสิงห์ บ้านบรรทมสินธุ์นั้นเป็นบ้านที่รัชกาลที่ 6 ทรงพระราชทานแก่พระยาอนิรุทธเทวาผู้บัญชาการกรมมหรสพ ส่วนบ้านนรสิงห์นั้นทรงพระราชทานแก่เจ้าพระยารามราคบผู้สำเร็จราชการมหาดเล็ก ว่ากันว่าบ้านบรรทมสินธุ์สร้างขึ้นพร้อมกับบ้านนรสิงห์โดยมีงบประมาณมากกว่า 18 ล้านบาทค่ะ บ้านบรรทมสินธุ์นั้น รัชกาลที่ 6 ทรงวางผังด้วยพระองค์เอง โดยโปรดเกล้าให้นายมาริโอตามันโย เป็นผู้ออกแบบก่อสร้าง โดยใช้เวลาในการก่อสร้างถึง 3 ปีด้วยกัน ตัวบ้านมีพื้นที่มากกว่า 50 ไร่ ประติมากรรมสไตล์อิตาเลียน รูปนารายณ์บรรทมสินธุ์ มีลักษณะพิเศษก็คือ มีรายละเอียดการตกแต่งที่ระยิบระยับ ประณีตสวยงาม เสาก็เป็นเสาเกลียวทรงผอม เข้ามาตกแต่งผนังอาคารด้านนอก ผสานกับชายคาที่ยื่นออกมาเป็นกันศาสตร์ ซึ่งก็เป็นการปรับรูปแบบให้เข้ากับสภาพอากาศของเมืองไทย ส่วนบนยอดอาคารก็มีเสาเล็กๆนะคะ เรียงต่อกันเหมือนรั้วกำแพงเชิงเทิน อันเป็นสไตล์เฉพาะการตกแต่งที่ขอบหลังคา ส่วนการตกแต่งหน้าต่างก็ทำโค้งยอดแหลมและช่องกระจกทรงกลม มีรอยหยักคล้ายกลีบดอกไม้ ส่วนบ้านนรสิงห์นั่นก็หรูเลิศไม่แพ้กัน มีตึกใหญ่หลายตึก ซึ่งตึกใหญ่สุดนามว่าตึกไกรสร สถาปัตยกรรมเป็นแบบฟื้นฟูกอธิกแบบเวเนเชียน มีศิลปะไบเซนไทน์ผสม ผนังเจาะช่องโค้งปลายแหลมทรงสูง ประดับลวดลายปูนปั้น บางส่วนก็เขียนสีแบบปูนแห้ง มีบันไดขึ้นด้านหน้าสู่ห้องโถงกลาง จบเรื่องรายจ่ายอันดับ1ไปแล้ว ก็ต้องมารายจ่ายอันดับ2กันดีกว่า นั่นก็คือเรื่องการกลาโหม ซึ่งเงินในการใช้การกลาโหมนั้น ก็ใช้ไว้ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์มาป้องกันประเทศของเรา อันนี้แอดมินพอจะเข้าใจได้ แต่รายจ่ายอันดับ3นี่สิที่เป็นปัญหา นั่นก็คือรายจ่ายด้านราชสำนักที่เยอะเหลือเกิน ท่านผู้ฟังได้ยินและคงจะงงว่า เอ๊ะ มันจะเยอะสักเท่าไหร่กันเชียวคะ ก็แค่ 12% เท่านั้น แต่ว่าถ้าเรานำไปเทียบกับประเทศอื่นๆ ค่าใช้จ่ายด้านราชสำนักของเราถือว่าสูงที่สุดเลยค่ะ อยู่เหนือกว่าญี่ปุ่นและเจ้าฝรั่งเป็น 10 เท่า ถ้าดูตารางนี้จะเห็นว่าญี่ปุ่นใช้แค่ 0.25% แต่ไทยเราเล่นไป 10.7% เลย และที่เป็นปัญหาใหญ่มากก็คือว่ากระทรวงพระคลังสมบัติเนี่ยแบ่งเงินรายปีให้กับกรมพระคลังข้างที่ไป 12% แต่ให้แล้วมันไม่จบไงคะ มีการเข้ามาขอเพิ่มตลอดจนถึงขั้นมาขอแบบวิกฤต วิกฤตอย่างไร นั่นก็เพราะว่าพระคลังข้างที่สมัยรัชกาลที่ 6 เนี่ยมีหน้าที่จ่ายเงินเพื่ออุปถัมภ์กองเสือป่ากับจ่ายเงินพวกข้าราชบริพารที่ตามเสด็จตามที่ต่างๆ แล้วก็ต้องจ่ายค่าประดับพระเกียรติยศในงานด้วย ซึ่งรายจ่ายเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่กรมพระคลังสมบัติส่งเงินให้กับพระคลังข้างที่ไว้ใช้จ่ายไปแล้ว แต่กรมพระคลังข้างที่ก็บอกว่าไม่พอขออีก เรื่องมีอยู่ว่าครานั้นทรงเสด็จประพาสหัวเมืองโดยตั้งงบประมาณไว้ 50,000 บาท แต่ต่อมาก็ทรงขอเพิ่มเป็น 100,000 ซึ่งกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงกล่าวถึงสาเหตุของความฟุ่มเฟือยครั้งนี้ว่า เป็นด้วยปล่อยให้ผู้คนตามเสด็จมากมายเหลือเกิน ซ้ำยังต้องจ่ายค่ายานพาหนะและเบี้ยเลี้ยงตลอดจนมีการปลูกสร้างอาคารสะพานต่างๆไว้รองรับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และผู้น้อย ต้องเลี้ยงดูปูเสื่อกันขนาดใหญ่อีกด้วย และนอกจากเรื่องเงินเสร็จประพาสแล้ว พระมงกุฎท่านก็ยังไม่ทรงเข้าพระทัยนักเกี่ยวกับเงินรายได้ที่น้อยลงของประเทศ คือยังทรงพระราชทานทรัพย์สิน เงินทอง และที่ดินให้แก่ข้าราชบริพารอย่างไม่ลดละ การที่พระองค์ชุบเลี้ยงข้าราชบริพารนั้น จำนวนข้าราชบริพารมีมากกว่าทุกรัชกาล ทำให้เงินในกรมพระคลังข้างที่ล่อยหลอลงอย่างหนัก จนเข้าขั้น Dead on Arrival กรมพระคลังข้างที่จึงได้ทำเรื่องมาถึงกรมพระคลังสมบัติเพื่อขอกู้เงิน การขอกู้เงินนั้นมีถึง 4 ครั้งด้วยกันค่ะ บางครั้งก็ยื่นขอกู้แบบ Express คือต้องเอาเงินมาใช้ด่วนๆถึง 3 ล้านบาท ก็เพราะการใช้เงินมือเต๋อแบบนี้นี่แหละ ทำให้กรมพระจันทบุรี ผู้รั้งตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงพระคลังนั้น ได้ทำหนังสือคัดค้านค่าใช้จ่ายอยู่หลายครั้ง ในหนังสือทรงขอลดค่าใช้จ่าย แต่ก็หาเป็นผลไม่ รัชกาลที่ 6 ทรงคัดแค้นพระทัยมากเวลาเห็นหนังสือคัดค้านของกรมพระจันทบุรี จึงทรงจดบันทึกไว้ว่า ในเวลานี้ข้าพเจ้ามีความไม่สบายใจอยู่มาก จนเส้นประสาทพิการเสียแล้ว จะเป็นด้วยเหตุนั้นหรืออย่างไรก็ตาม ข้าพเจ้ารู้สึกว่าข้าพเจ้าย่อมผ่อนผันอย่างอื่นอีกไม่ได้เลย และถ้ากรมพระจันทบุรีนฤนาถจะยืนยันเอาอย่างพระทัยของพระองค์ ก็เท่ากับให้ข้าพเจ้านั้นเข้าไปโรงพยาบาลบ้าเท่านั้นเอง การขอกู้ยืมเงินทั้ง 4 ครั้งนั้น กรมพระจันทบุรีทรงคัดค้านอย่างเข้มแข็ง แล้วก็ที่ทรงดำริว่าจะประพาสยุโรปและญี่ปุ่น กรมพระจันทบุรีก็ทรงกราบบังคมทูลให้เลื่อนไปก่อน เพราะเงินแผ่นดินนั้นขาดจริงๆ ส่วนเรื่องกู้เงิน 3 ล้านนั้น ตอนหลังก็พบจากหลักฐานว่า พระมงกุฎทรงขอกู้ 3 ล้าน แต่กรมพระจันทบุรีมีหนังสือตอบไปว่า ถึงจะได้เงินไป แต่ถ้ายังไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอีก ต่อไปก็จะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้อยู่เรื่อยไป พระมงกุฎก็มีพระราชหัตถเลขาตอบกลับไปว่า ข้าพเจ้าก็แลเห็นแล้ว และตั้งใจที่จะจัดวางระเบียบการใช้เงินให้เคร่งครัดต่อไป ในเวลานี้ก็ได้เริ่มมีการจัดระเบียบใหม่อยู่ เช่น ตัดงบประมาณของกระทรวงวังและกรมมหาดเล็กลง 10% กับเงินที่ตัดได้นั้นผ่อนใช้หนี้เป็นก้อนๆอีกต่างหาก ต่อไปถ้าคิดหรือยดหย่อนผ่อนอะไรลงได้ ก็จะคิดตัดทอนลงอีก แต่ไม่ว่าอย่างไร กรมพระจันทบุรีก็ถือว่าเป็นข้าราชบริพาร ยังไงก็ต้องยอมพระเจ้าแผ่นดินอยู่แล้ว จึงได้ทรงอนุมัติให้กรมพระคลังสมบัติโอนเงิน 3 ล้านบาทให้กรมพระคลังข้างที่ แต่เพราะการกระทำครั้งนี้นี่แหละทำให้พระองค์นั้นทรงเสียใจอย่างมาก เพราะเป็นถึงเสนาบดีกระทรวงพระคลัง แต่ไม่สามารถดูแลการเงินของประเทศได้ ทรงหนักพระทัยถึงการใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือย ทำให้ฟางเส้นสุดท้ายก็แตกดังผึง ทรงทูลลาออกจากตำแหน่งโดยทรงกราบทูลว่า ธรรมดาแล้ว เวลาที่พระเจ้าแผ่นดินมีพระบรมราโชบายประการหนึ่งประการใด แต่ข้าราชการไม่สามารถสนองให้ต้องประสงค์ได้ ก็ย่อมที่จะให้ข้าราชการผู้นั้นออกเสียจากตำแหน่ง ข้าพเจ้าก็อยู่ในฐานะแห่งข้าราชการเช่นนั้น ในบัดนี้จึงขอออกเสียจากราชการ แต่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้านั้นทรงยับยั้งการลาออกครั้งนี้ไว้ โดยให้เหตุผลว่า หม่อมฉันเห็นว่าไม่มีเหตุผลเพียงพอถ้าอนุญาตให้ทรงลาออก เห็นว่าความครหาจะตกอยู่แก่หม่อมฉันว่าทำการปราศจากสติสัมปชัญญะ เพราะฉะนั้นอนุญาตให้ท่านลาออกไม่ได้ เหตุการณ์ครั้งนั้นก็พอผ่านไปเรื่อยๆ รัชกาลที่ 6 อยู่ดีๆ ก็เริ่มลดอำนาจของกรมพระคลังสมบัติลง จนพระคลังสมบัติไม่สามารถตัดสินใจในเรื่องเงินเงินทองทองได้ ในที่สุดกรมพระจันทบุรีก็ทรงทูลขอลาออกอีกครั้ง ครานี้พระมงกุฎทรงอนุมัติให้ออก ทรงแต่งตั้งให้พระองค์เจ้าสุภโยคเกษมเป็นเสนาบดีคลังคนใหม่ แต่อนิจจา พระองค์เจ้าสุภโยคเกษม เสนาบดีคลังคนใหม่นั้นไม่สามารถทำอะไรได้เลย ดังเห็นได้จากกรณีที่รัชกาลที่ 6 เนี่ยทรงขอให้เพิ่มเงินในการเสด็จประพาสหาดเจ้าสำราญ อีกเป็นจำนวนเงิน 28,000 บาท คำขอนี้พอมาถึงกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ พระองค์เจ้าสุภโยคก็ทรงทูลทัดทานทันที รัชกาลที่ 6 ได้มีพระหัตถเลขาตอบกลับไปว่า ในท้ายจดหมายของเธอกล่าวแสดงถึงข้อวิตกถึงอันตรายแก่การใช้เงิน ซึ่งฉันขอกล่าวในฐานะเป็นญาติและเป็นนายว่า ในเรื่องนี้เราพูดกันด้วยเงินเพียง 20,000 บาท ไม่ควรเลยที่ทำเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเหมือนกับเงินตั้งล้าน และไม่ควรริอาจพูดขยายความเล็กน้อยกระพือให้เป็นใหญ่ ส่วนสำนวนที่เธอใช้มาถึงฉัน ถ้าเป็นลายพระหัตถ์ของกรมพระจันทบุรี ฉันจำเป็นต้องฟังด้วยความเคารพ เพราะประหนึ่งนั้นกรมพระจันทบุรีเป็นพี่ชายใหญ่ของฉัน และถือว่าเป็นเสนาบดีใหญ่มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ถึงจะสอนฉันบ้าง ฉันก็อภัยถวาย แต่เธอนั้นไม่ใช่ ฉะนั้นพูดอะไรกันก็พูดกันดีๆ ไม่ต้องสอนฉันก็ได้ นี่เป็นคำเตือนส่วนตัวของฉัน ซึ่งเป็นผู้เลือกชุบเลี้ยงเธอขึ้นเป็นใหญ่ ฉะนั้นอย่าเข้าใจผิด และอย่าถือว่าฉันกริ้ว จึงถือเสียว่าฉันเตือนด้วยไมตรีเท่านั้น ตั้งแต่นั้นมาพระองค์เจ้าสุภโยคก็มิอาจทัดทานพระองค์ได้เลย มีผลให้ตั้งแต่ปี 2466 ถึง 2468 งบประมาณด้านรัฐสำนักเพิ่มขึ้นจากร้อยละ 19 เป็นร้อยละ 46 และร้อยละ 115 ตามลำดับ ทำให้ในปลายรัชสมัยรัชกาลที่ 6 นั้น มีรายจ่ายมากกว่ารายได้เกือบ 2 ล้านบาท เป็นการขาดดุลงบประมาณของประเทศที่ติดต่อกันถึง 4 ปี ทำให้ตอนนั้นประเทศไทยของเราอัตคัดเงินทองมากเชียวค่ะ และหลังจากที่รัชกาลที่ 6 สวรรคตไปในปี 2468 พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นเสวยราชย์ทรงรับประเทศมาบริหารอย่างยากลำบาก เพราะในตอนนั้นเงินพระคลังติดลบ และยังต้องมาดูแลค่าใช้จ่ายใหม่ๆ ที่เกิดจากสงครามโลกด้วย ขณะเดียวกันเหล่าข้าราชบริพารสมัยรัชกาลที่ 6 ก็มาฟ้องพระองค์ มาขอเงินบำนาญที่รัชกาลที่ 6 ทรงบันทึกไว้ในพระราชพินัยกรรม ทำให้รัชกาลที่ 7 ในตอนนั้นทรงตัดงบประมาณ ลดจำนวนข้าราชการ และก็ลดการพัฒนาประเทศอย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะ จนในที่สุดก็เกิดเหตุการณ์คณะราษฎรและทรงสละราชสมบัติในที่สุด แต่แอดมินเองก็อยากที่จะอธิบายเรื่องหนึ่งว่าทำไมภาษีอากรในสมัยรัชกาลที่ 6 นั้นถึงได้เก็บได้ไม่มากนัก สาเหตุก็เป็นเพราะว่ารัชกาลที่ 6 ท่านมีพระดำริว่าประชาชนคนไทยนั้น ตอนนี้มัวเมาลุ่มหลงกับการเล่นการพนันบ้าง เล่นหวยกอขอบ้าง ทำให้วันๆไม่ทำอะไรเสียสุขภาพจิต จึงทรงมีพระบรมราชโองการให้ยกเลิกหวยกอขอในปี 2459 และยกเลิกบ่อนการพนันในปี 2460 ทำให้ไม่มีการเก็บภาษีอากรในสองสิ่งนี้ ซึ่งความจริงก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะการพนันนั้นไม่เคยทำให้ใครรวยได้ แต่เพราะการยกเลิกอากรทั้งสองนี้แหละทำให้ประเทศของเราขาดรายได้ไปกว่า 7 ล้านบาท ถ้าท่านดูจากตารางที่แอดมินเอาขึ้นมาจะเห็นได้ว่า ภาษีอากรของการพนันและหวยกอขอนั้น รวมกันได้มากพอตัวเลยค่ะ เป็นยังไงล่ะคะท่านผู้ฟังทั้งหลาย แอดมินก็ได้แจกแจงเงินภาษีอากร และงบประมาณในสมัยรัชกาลที่ 6 ให้ทุกท่านฟังแล้ว ทุกท่านคิดว่ารัชกาลที่ 6 นั้นทรงสุรุ่ยสุร่ายจริงหรือเปล่า หรือท่านคิดว่าก็เป็นปกตินี่นาไม่ได้มีอะไรแปลก แอดอยากจะฟังความเห็นของทุกคนนะคะ คอมเมนต์หน่อยค่ะ